เพลงอะไรวะ
เฮ้ไม่รู้นะ
กูกลับมาเป็นนะครับพ่อมึง โอ้ยกูไม่ใช่
นะอะไรวะ เตรียมตัว เดี๋ยวไปตามพึ่งหลัง จบไลฟ์ก็เหมือนเดิม เก็บน้อง ห้าสวัสดีครับผู้คน อุ้ยเก่งมากเลย วันนี้เป็นรายวันที่สิบแปด กันยายน ตอน ไปสอง ตอนเก้าครับ ว่าว่าวันนี้ว่าไม่มีอะไรวันครับ ก็อยู่กับน้องจริงครับ ก็ไม่มีคำอะไร เออ วันนี้โจม่วนเลย ขอไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไลฟ์ต่อในกิจการประมาณบ่ายสามโมง เรื่องหนึ่ง ครับบ๊ายบายทุกคน
ระวังวัน
โอ้วันนั้นแน่ไม่จังตั้งใจอยู่ยังอยากมีชีวิตมันต้องรอเวลา ฟ้าคงจะใจ เธอแค่ตัวในวันและหายใจในไฟนี้ใครจะเธอ หลายปีที่อยู่กับเธอ มองให้เจอเรื่องนี้ยาว ที่แน่เราเคยให้คนนั้นผ่านไป เลิกหันหอพอโศกตากันที่พาความฝันเขาคงหาไม่ หรือมาโทษจากใครก็คงที่ที่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึง